สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะพามาที่พันสุขนะคะ ที่ชะอำดูซิว่าข้างในมีอะไรไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาข้างในนะคะ นี่เลยเราก็จะเจอต้นคริสต์มาสเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลวันคริสต์มาสและทางร้านเขาก็เลยจัดนะคะ ต้นคริสต์มาสสวยงามมากเลยนะคะ น่ามาถ่ายรูปกันมากเลยค่ะ แต่เอ๊ะสองพี่น้องไปหายไปไหนกันก็ไม่รู้นะคะ ลองหาดูซิไปอยู่ไหนกันเนี่ย เจอแล้วนะคะสองพี่น้องแอบมาเล่นม้าหมุนกันอยู่นี่เองนะคะ น้องปกรณ์แล้วก็เจนิชา เข้ามาข้างในกันแล้วนะคะ ก็จะมีสะพานข้ามแม่น้ำนะคะ เด็กๆชอบกันใหญ่เลย บรรยากาศดีมากเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะน้องไปลูก อ่ะทำไมอ่ะ เจอปลาแล้วหนีเลย
และตอนนี้คุณยายก็กำลังไปซื้ออาหารปลาให้เด็กๆป้อนอาหารปลากันนะคะ
อย่างนี้มาคุณยายทำให้คุณยายทำให้เอามายืนตรงคุณยาย
นี่ในส่วนของที่แกะอยู่กันนะ สวยมากเลยค่ะ ชอบที่เขาทำเป็นภูเขานะคะ ขึ้นมาเด็กๆก็ชอบมากเลยนะคะ ดูนิชานะคะ กลัวแกะน้องปกรณ์ก็กลัว แต่ก็ยังจะไปป้อนอาหารแกะ ว่าไงจ๊ะเจ้าแกะตัวน้อย น่ารักจังเลยค่ะ โอ้ยรออาหารอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ได้ส่วนลด20 บาทแล้วค่ะหนูลดให้ เอามานี่ก่อนพี่ชา
อะไรวะ
นิชาทำไมหนูไม่ป้อนเข้าไปอะจะได้หมดหมดแล้วคุณยายจะไปดูกระต่ายแล้วป้อน
ตอนนี้ก็กำลังจะพาเด็กๆไปดูกระต่ายนะคะ กำลังหาอยู่ว่าในส่วนของกระต่ายอยู่ไหนกัน เจอแล้วนะคะ กระต่ายน่ารักมากเลยค่ะ น้องปกรณ์กับเจณิชานะคะ ชอบใจกันมากเลยค่ะ สนุกสนานกันใหญ่เลย คุณยายนะคะ ก็กำลังสนุกกับการให้แครอทม้าอยู่เลยนะคะ
วันนี้ก่อน ครึ่งเดียว เออ กินจะอ่า
ในส่วนของฝากนะคะ มีของเยอะแยะมากมายเลย แต่ที่สำคัญเลยนั่นก็คือเด็กๆได้เที่ยวอย่างมีความสุข ได้ออกกันไปเที่ยว สำหรับคลิปนี้ก็จบกันแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ